เปิดตำนานพุทธคุณเหนือกาลเวลา พระรอดมือโตพิมพ์ใหญ่ หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม สุดยอดวัตถุมงคลที่หาได้ยากยิ่ง และเป็นที่ปรารถนาของลูกศิษย์ทั่วประเทศ พระรอดมือโตจากพระเกจิผู้ยิ่งใหญ่ หลวงพ่อกวยชุตินทโร แห่งวัดโฆสิตาราม พระพิมพ์นี้สร้างขึ้นด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์และมวลสารศักดิ์สิทธิ์นานาชนิด โดยมีพุทธศิลป์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร นั่นคือมือขององค์พระที่ดูใหญ่เป็นพิเศษ ซึ่งสื่อถึงพลังอำนาจและอานุภาพแห่งการปกปักรักษาอย่างเต็มเปี่ยม พุทธคุณที่เลื่องลือ แคล้วคลาดปลอดภัย คุ้มครองผู้บูชาให้รอดพ้นจากภยันตรายทั้งปวง คงกระพันชาตรี เป็นสุดยอดแห่งพุทธคุณด้านมหาอุดและคงกระพัน เมตตามหานิยม เสริมบารมีให้ผู้คนรักใคร่เอ็นดู และมีแต่คนให้ความช่วยเหลือ พระรอดมือโตไม่ได้เพียงแค่พระเครื่อง แต่คือสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาและความเป็นสิริมงคลที่คุ้มครองชีวิต พระพิมพ์นี้จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการวัตถุมงคลที่เปี่ยมด้วยพุทธคุณอันแข็งแกร่งและหายาก หากท่านกำลังมองหาพระเครื่องที่เป็นมรดกทางพุทธศิลป์อันทรงคุณค่า และพุทธคุณที่เชื่อถือได้ นี่คือโอกาสที่จะได้ครอบครองพระแท้ ที่สืบทอดจากครูบาอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า